คุณปู่ฝ่าเคอร์ฟิวซื้อบริการหลังฉีดวัคซีนแล้วมีอารมณ์ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่อิตาลีหลังพบว่ามีชายวัย 85 ปีรายหนึ่ง ได้ทำการฝ่าฝืนเคอร์ฟิวแอบออกจากบ้านเพื่อไปซื้อบริการตามรถบ้านที่จอดอยู่ริมถนนใกล้ชายหาด โดยต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาพบเจอเข้า จึงได้ปรับเงินไปประมาณ 19,000 บาท แล้วปล่อยตัวไป แต่หลังจากนั้น 1 ชั่วโมงต่อมาก็พบกับชายชราคนเดิมอีกครั้ง และกำลังจะซื้อบริการอีกเช่นเคย จึงได้ทำการปรับเงินอีกครั้งจำนวน 19,000 บาท ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้สอบถามว่าถูกปรับไปแล้วถึง 2 ครั้ง ทำไมยังฝ่าฝืนเคอร์ฟิวออกมาอีก โดยทางชายชรารายนี้ได้เผยว่าก่อนหน้านี้ตนนั้นได้ไปฉีดวัคซีนโควิดมา ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ จู่ๆก็เกิดมีอารมณ์ รู้สึกไม่อยากจะอดกลั้นอีกต่อไป จึงได้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวออกมาซื้อบริการในเวลานี้